สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พันโพนแดงจะพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับเราเราจะไปกันที่วัดอัมพวันนะครับเพราะว่าจะไปกราบสรีระของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญฐิตธรรมโมนะครับผ่านมาก็ทำมาสระบุรีก็มาเจอรถไฟนะครับที่ซึ่งไม่ได้เคยเห็นมานานแล้วนะครับรถไฟขบวนยาวๆเลยนะครับ ก็รอให้รถไฟผ่านแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อไปนะครับ ผ่านอำเภอภาชีเข้าสู่พระนครศรีอยุธยาแล้วก็จะเข้าเส้นทางเอเชียหนึ่งแล้วก็ เข้าไปที่วัดอัมพวันนะครับมาถึงอีกไม่นานเราก็มาถึงครับแล้วก็มาเจอเจดีย์ที่สร้าง ไว้เพื่อ ประดิษฐาน สรีระของหลวงพ่อท่านนะครับ เข้ามาก็เข้ามากราบนมัสการเข้ามานมัสการก่อนนะครับสรีระของท่านอยู่ในหีบทอง อย่างสวยงามเลยครับมี รูปหล่อของท่านตั้งอยู่ที่หน้าหีบศพ ในหน้าหีบสรีระของท่านนะครับ เราก็เข้าไปกราบด้วยความซาบซึ้งใจนะครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อจรัญฐิตธรรมโมหรือ หรือว่าพระธรรมสิงหบุราจารย์นะครับซึ่งซึ่งสกตะก่อนนี้ได้มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านของท่านนะครับหลายวันนะครับก็ได้วิชาพองหนอยุบหนอไปนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ยุบหนอพองหนอมีค่าหลายแสนเลยนะครับถ้าใครได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่านนะครับตามพระไตรปิฎกนะครับ ในรอบๆพระเจดีย์ที่เข้าไปข้างในก็จะ เจอกับ ครูบาอาจารย์ของท่านนะครับที่ท่านไปไปร่ำเรียนมานะฮะหลายๆองค์เลยครับเขาก็ทำเป็นหุ่นขี้ผึ้งตั้งไว้นะครับให้เราได้ ศึกษากันนะครับว่ามีท่านใดบ้างครับที่เป็นครูบาอาจารย์ของท่านนะครับของหลวงพ่อจรัญนะครับ ก็อ่านดูกันไปเรื่อยๆนะครับ มีเป็นคำธรรมะแล้วก็มีภาพถ่ายที่วัดอัมพวันตั้งแต่สมัยแรกเริ่มที่ตั้งขึ้นมาเลยนะครับ มีฉายวีดิทัศน์ให้ดูนะครับนี่ครับสวดมนต์เป็นนิจ อธิษฐานจิตเป็นประจำนะครับอโหสิกรรมก่อนแล้วค่อยแผ่เมตตานะครับ นี่ท่านได้บันทึกไว้แล้วก็มาดูภาพเป็นพระพุทธเจ้าชนะมารนะครับตรงนี้ นะครับ เราก็เดินดูรอบๆพระเจดีย์ข้างในนะครับที่ว่าประดิษฐาน สรีระของท่าน ร่มเย็นมากครับข้างในไม่มีแอร์แต่ก็เย็นนะครับ ตรงนี้เป็นที่ ดูด้านนี้เป็น สมณศักดิ์ของท่านนะครับ ว่าท่านได้ สมณสมณศักดิ์อะไรมาบ้างนะครับหลายๆสมณศักดิ์เลยครับแต่ท่านไม่ได้ยึดติดครับกับของพวกนี้นี่คือเป็นอาหารหวานคาวของท่านที่เขานำมาถวาย เมื่อสมัยครั้งท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับอันนี้เป็นเครื่องรางของขลังของท่านนะครับที่ปลุก ที่ท่านได้ปลุกเสกมานะฮะหลายอย่างเลยนะครับ ล้วนแต่ ตอนนี้หายากมากเลยนะครับ นี่เป็นราชรถนะครับเป็น ทำมาเพื่อเคลื่อนย้ายสรีระของท่านจากทางวัด จากที่วัดนะครับขึ้นมา ประดิษฐานที่พระองค์เจดีย์หลังนี้นะครับเป็นราชรถหงส์สวยงามมากเลยนะครับ เราก็มาชมกันที่กุฏิเก่าของท่านนะครับที่ท่านรับแขกตั้งแต่สมัยดั้งเดิมนะครับกุฏิ พระธรรมสิงหาโบราจารย์นะครับนี่ตอนนี้เราก็มาแวะเวียน ที่โบสถ์ พระอุโบสถของวัดอัมพวันนะครับร่มเย็นมากนะครับเข้าไปนี่เย็นเย็นนะครับข้างในนี้ครับ เป็นสถานพระพุทธรูปเป็นองค์ตั้ง สง่าผ่าเผยอยู่ข้างในนะครับ พระอุโบสถหลังนี้ตั้งมาตั้งแต่สมัยพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็ขยายปรับปรุง ออกมาเรื่อยๆครับก็กว้างขวางใหญ่โตนะครับ ข้างหลังมีน้ำมนต์ด้วยนะครับ ก็มีคนมานั่งสมาธิด้วยครับ นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมก็ได้ครับตรงนี้ร่มเย็นมากครับ ไม่นานเราเที่ยวกันที่วัดชมดูนั่นดูนี่เสร็จแล้วเราก็ กราบลาพระเดชพระคุณท่านครูบาอาจารย์ หลวงพ่อจรัญ ที่พระเจดีย์หลังนี้องค์นี้นะครับแล้วเราก็จะเดินทางกลับกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราของเรานะครับ ก็ซาบซึ้งใจมากครับ ที่ได้มาเยี่ยมเยียนสถานที่แห่งนี้อีกครั้ง ได้ยุบหนอพองหนอมีค่าหลายแสนกลับไปนานแล้วครับก็ได้ปฏิบัติทุกวันนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ